สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาตรวจเช็คนะครับเอ่อยามาฮ่านะครับ มีโอ หนึ่งสองห้า ไอ นะครับก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ ติดติดดับดับๆนะครับก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าอาการรถคันนี้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ มันจะออกอาการติดบ้างไม่เอ่อไม่ติดบ้างครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทีนี้นะครับเราก็ลองดูเบื้องต้นนะครับ ก็ถ้ารถหัวฉีดนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปเรื่องระบบน้ำมันก่อนนะครับตรวจเช็คดูน้ำมันเครื่องก่อนนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดมีก็เออเราก็สบายใจในเรื่องว่าลูกสูบ เออเบรกลูกสูบเป็นรอยหรือว่าลูกสูบติดนะครับประมาณนี้พวกนั้นก็ถ้าเกิดว่ามันมีอาการเบรกมานะครับมันก็จะติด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 ดับดับนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราตรงนั้นเราก็ต้องไปเช็คดูกำลังอัดอีกทีนะครับแต่ทีนี้นะครับเราตรวจเช็คแล้วนะครับน้ำมันเครื่องมีนะครับ ก็เราก็จะมุ่งเน้น ไปทิศทางน้ำมันเบนซินนะครับชุด ชุดชุดไอ้น้ำมันนะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับเอ่อในเมื่อรุ่นนี้นะครับมันเป็นเอ่อหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ ก็นั้นก็แปลว่า เป็นระบบหัวฉีดนะครับเราก็จะตรวจเช็คดูปั๊มนะครับปั๊มที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับว่าแรงดันถึงประมาณเอ่อสองไปปลายๆสามบาร์อะไรประมาณนี้ก็คือค่าค่ามาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เราก็ ทำการ เสียบนะครับ มิเตอร์นะครับ ตัวที่วัดนะครับมันก็จะขึ้นบอกเรานะว่าตัวนี้มันจะขึ้นที่กี่บาร์นะครับก็ ก็คือมาตรฐานนะครับที่สตาร์ทติดขี่ได้นะครับก็คือสอง สองไปปลายจนถึงเนี่ยประมาณสาม สาม สามต้นต้นนะครับมันก็ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราก็เปิดกุญแจนะครับ อ่ามันก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดปิดอีกทีนะครับ นี่นะครับก็ เกือบสามนะครับสำหรับประมาณนี้ผมว่า ก็ปั๊มถือว่าไม่มีปัญหานะครับถือว่าใช้ได้นะครับอ่าทีนี้เราตรวจเช็คปั๊มแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หัวฉีดนะครับ การเราที่เราถอดหัวฉีดมาดูนะครับว่ามันตันหรือไม่ตันนะบางทีเรามองด้วยสายตาเนี่ย มันมันมันแทบจะไม่รู้เลยครับว่าหัวฉีดมันมีปัญหานะเพราะ บางทีมันเป็นแค่นิดเดียวนะครับรถมันก็ออกอาการแล้วนะครับก็คือติดติดดับดับได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ อย่างอย่างของผมนะครับมีมีสำรองไว้นะครับซื้อสำรองไว้อันนี้ก็จะเป็นของแท้เบิกนะครับ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองทำการเปลี่ยนดูนะครับว่าจะหายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมถอดแล้วนะครับก็ลืมถ่ายตอนถอดนะครับก็ ทีนี้นะครับเดี๋ยวก็ดูตอนใส่เลยก็ได้นะครับ ผมจะ ทาจาระบีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันจะเป็นโอลิงเนาะเวลาเราใส่นะมันจะใส่ยากนะครับเดี๋ยวจะทำให้โอลิงขาดนะครับ อย่าลืมนะครับ กิ๊บนะครับ มันจะมีกิ๊บนะครับตอนถอดเราก็ถอดถอดกิ๊บออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องถอดออกก่อนนะฮะ อันนี้เราก็ประกอบแล้ว เพราะตอนถอดผมลืมอันนี้ให้ดูเนี่ยครับ มันจะเข้า เนี่ย มันจะเข้าแบบนี้ครับตอนถอดเราก็เนี่ย ฝั่งนี้เราก็แย่แย่แย่เราก็ดึงออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่นะครับ มันก็จะมีปลั๊กมีอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะหายอาการที่มันเป็นหรือเปล่านะครับ อ่าเปิดกุญแจนะครับ เปิดสักสองรอบนะครับ ลองดูนะครับ อ่าติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ก็ติดแล้วนะครับ สรุปนะครับ หัวฉีดนะครับ รถคันนี้ก็หัวฉีดเสียนะครับ มีปัญหานะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เบื้องต้นก็เช็คประมาณนี้นะครับ ถ้ารถคิดว่ารถในเครื่องยนต์ไม่มีปัญหา เราก็ตรวจเช็คดูระบบน้ำมันนะครับ หัวเทียนก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คันนี้ก็น่าจะจบนะครับ เพราะว่าตอนมามันสตาร์ทยากนะครับ แต่นี่คือแบบสตาร์ทง่ายแล้ว อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกรอบนะครับ เปิดกุญแจก่อนนะ อ่า ติดแล้วนะครับ ก็สรุปอาการของรถคันนี้นะครับ Yamaha Mio หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ หัวฉีดเสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ รถก็ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เอ่อ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีฮะ